สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการ นี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีเมนูค่ะ คุณมีเส้นหรือเปล่าคะ เราก็มีเส้นเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเส้นบุกโอ๊ตไฟเบอร์ค่ะ เราจะมาทำอาหารอะไรที่ใช้เส้นบุกโอ๊ตไฟเบอร์นะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามันคือเมนูอะไรค่ะ
เมนูของเราในวันนี้ก็คือโกยซีหมี่เส้นบุกโอ๊ตไฟเบอร์ค่ะ เราใช้เส้นบุกโอ๊ตไฟเบอร์นะคะ แทนเส้นบะหมี่ที่เรารับประทานกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเมนูนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม เส้นบุกโอ๊ตไฟเบอร์ค่ะ หน่อไม้นะคะ หั่นแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราใช้ไก่ค่ะ ใช้ในส่วนของอกไก่นะคะ แล้วก็ใช้เห็ดหอมแห้งเอาไปแช่แล้วก็หั่นเป็นเส้นๆค่ะ ตามด้วยนะคะ อันนี้สีตกแต่งก็คือซีอิ๊วดำนะคะ น้ำมันงา อิริทริทอล พริกไทยป่น แซนแทนกัมนะคะ และสุดท้ายเกลือค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ลำดับแรกเลย เราก็เอาหน่อไม้ซึ่งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปต้มในน้ำค่ะ เพื่อเอาความเฝื่อนของเขาออกนะคะ น้ำมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะคะ เราก็ต้มน้ำหรือ2น้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าถ้าใครคิดว่ามันจะเฝื่อนเนี่ย เราก็อาจจะต้มสัก2ครั้งค่ะ แต่ของเราเนี่ยคะ เราก็ต้มเป็นเวลา 15 นาทีแค่ครั้งเดียวค่ะ คือใช้เวลาในการต้มค่อนข้างนานหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้ความเฝื่อนเนี่ยที่มันอยู่ในหน่อไม้เนี่ยนะคะ ออกไปให้หมดค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ตักนะคะ ไปช็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ หรือก็เรียกง่ายๆว่าคือล้างทำความสะอาดอะค่ะ ผึ่งให้เขาเย็นลงนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็เอาเส้นหมี่โอ๊ตไฟเบอร์ของเราเนี่ยนะคะ ลงไปทอดนะคะ ในน้ำมันเลยนะคะ แต่อันเนี้ยข้อควรระวังนิดนึงก็คือว่า โอ๊ตไฟเบอร์เนี่ยค่ะ เขาเป็นน้ำค่อนข้างเยอะค่ะ เวลาทอดเนี่ยต้องระวังกระเด็นด้วย แล้วเขาก็จะมีความหดตัวลงไปด้วยนะคะ หลังจากทอดพอกรอบเรียบร้อยแล้วมันไม่กรอบแน่นอนนะคะ เพราะมันไม่ใช่แป้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาลงมือทำค่ะ ก็คือเอาอกไก่ของเราเนี่ยนะคะ ไป ผัดในกระทะให้พอสุกค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะ ที่ แช่ให้เขานิ่มแล้วก็อ่อนตัวลงแล้วเนี่ยเราก็หั่นเป็นชิ้นๆยาวๆเนี่ยใส่ลงไปผัดคลุกเคล้านะคะ ให้เท่ากัน แล้วก็เติมด้วย หน่อไม้ค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้กันเข้ากันดีนะคะ ให้ทุกอย่างเนี่ยสุกพอสุกไม่ต้องสุกมาก หลังจากนั้นแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ให้น้ำ ท่วม พวกเครื่องของเราเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาน้ำเดือดไปเล็กน้อยนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็เริ่มปรุงรสค่ะ เติมด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยอิริทริทอลค่ะ ก็คือหวานๆเค็มๆ แล้วก็แต่งสีสันด้วยซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรุงด้วยพริกไทยเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยแซนแทนกัมนะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยเขาข้นเหนียวทดแทนแป้งนะคะ คือมันคือ เครื่องปรุงที่ทดแทนแป้งนะคะ เหนียวมากเหนียวน้อยเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็ใช้เนี่ย ทัพพีเราตักดูถ้าเหนียวมากมันก็จะหนืดน้ำจะหยดน้อยหน่อย หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาเส้นบะหมี่โอ๊ตไฟเบอร์ของเราเนี่ยไปรองไว้ในจานนะคะ แล้วก็ ตัก ตัวโกยน้ำที่ราดโกยเส้นหมี่ของเราเนี่ยค่ะ ตักราดลงไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ไม่ยากนะ เราลดขั้นตอนในตามที่ภัตตาคารเนี่ยเขาทำไปเยอะแยะเลยนะคะ เมื่อรับประทานแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพดีจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ